เพื่อไทยขี่ก้าวไกล
ครับ
ใช่ไหม
ขี่หลังอยู่เลยนะดูตามภาพนะฮะ
ขี่หลังอยู่เลยนะเพราะถ้าเป็นนายกได้หมายถึงว่าคุณพิธาเป็นนายกได้นี่นะครับ เพื่อไทยขี่เลยเพราะวันใดวันหนึ่งทำให้เขาไม่พอใจเขาถอนตัวจบไหม
ขี่ครับ ใช่ครับ จบครับ
เพราะก้าวไกลเนี่ยไม่มีมิตรพรรคอื่นแล้วนะที่ไม่มีอะไรสำรองแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ไปตั้งแง่ไว้ด้วยว่าคนนั้นก็ไม่เอาคนนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็คือทำให้มิตรทางการเมืองเหลือน้อย
นะ ครับใช่ใช่ แน่นอน
นะครับ
และอย่าลืมนะครับระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยยังมีปมความขัดแย้งอยู่
ครับ
โดยเฉพาะหลังเลือกตั้งตอนนั้นจำได้ไหมคุณทักษิณชินวัตรออกมาในกลุ่มแคร์
ครับ ใช่ครับ
ว่าไงครับตอนนั้น
ซัดตรงๆเลยบอกว่าก้าวไกลใช้
ฮะ
IO โจมตีเพื่อไทย
ครับ
นะฮะเรื่องสองลุงว่าเดี๋ยวมีดิวลับนะครับ
ใช่อันเนี้ยคือประเด็นเรา list ประเด็นให้เห็นนะ
ครับ
นอกจากคุณทักษิณมาซัดก้าวไกลเรื่องใช้ IO จนชนะเพื่อไทยแล้วก็เรื่องลุงนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วเพื่อไทยก็ไม่เอาด้วยกับการแก้มาตรา 112
ครับและหลังๆยิ่งชัดเจนขึ้นเพราะว่าคุณทักษิณก็มาพูดเรื่องความจงรักภักดี
ครับ
ด้วย
MOU ที่คุณพิธาแถลงมันถึงไม่มีเรื่อง 112
ไม่มี112ยังไม่พอยังไปเขียนรับรองการไม่แก้รัฐธรรมนูญที่ไปกระทบรูปแบบของรัฐและสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะฮะ
ครับ ครับ และอำนาจ เป็นคำเกริ่นนำเลย
ใช่ครับเกริ่นนำเลย
นะฮะ แล้วทำให้คุณปิยบุตรใช่ไหม
ครับ
ไม่พอใจ
ไม่พอใจครับ
ออกมาโพสต์และสัมภาษณ์นะครับและนอกจากนี้ยังเปิดศึกแย่งประธานสภากันด้วยนะ
ใช่ครับถึงตอนนี้จะหยุดไปบ้างแต่ว่าจริงๆยังไม่จบนะฮะอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วแล้วก็ตอนก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับกลุ่มเสื้อแดงก็จัดชุมนุมเรียกร้องให้ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลนะครับ
ครับ ยังไม่จบนะ ครับ ครับ คุณทักษิณซึ่งออกกลุ่มแคร์เนี่ยหลังเลือกตั้งเพียง2 วันนะคือวันที่
ครับ
16 ใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นก็พูดถึงเรื่อง I.O.
ครับ
ออกมาฉะก้าวไกลตรงๆเลย
ใช่ครับ
ไม่ฉะพรรคอื่นนะ
ครับ
คือเหมือนจะชมว่าก้าวไกลเนี่ยทำ I.O. ได้ดี
ครับ
แต่แพ้แปลว่าเพื่อไทยแพ้เพราะ I.O.
แพ้เพราะ IO
ใช่ไหม
นะแล้วก็มีการไปเปรียบเทียบว่าพรรคเพื่อไทยนี่เป็นพรรคผู้ดีมีมารยาทนะฮะไม่ค่อยอยากพูดถึงใครแต่โดน
ครับ
IO กดดันหนักนะฮะ
ครับ
จนทาง คุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาเนี่ยต้องออกมายืนยันว่าไม่เอาสองลุงนะครับอันนี้
ครับและตามมาด้วยที่ FC เพื่อไทยนะฮะ
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปยื่นให้เพื่อไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลอันนี้มายังไงพี่ก๊อฟ
ครับเขาก็ไปรวมตัวกันแล้วเขาเหมือนกับมองว่า เพื่อไทยเนี่ยก้าวไกลเนี่ยไม่ให้เกียรติพรรคเพื่อไทย
ไม่ให้เกียรติ
นะฮะทั้งเรื่องประธานสภาด้วยใช่ครับ
และปล่อยข่าวโจมตีใช้ I.O.
ใช่โอ้ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็สนับสนุนคุณพิธานั่นแหละแต่ถอนตัวมาเลย
ครับ ถอนตัวมานะ
ก็ถอน คือสนับสนุนคุณพิธาแล้วถอนตัวแล้วมันก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้มันล่ม
ฮะถึงแม้ข้อ2จะบอกให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่งเดินหน้ารวบรวมเสียงข้างมากนะแต่ถ้าไปถอนตัวนี่ล่มเลยนะฮะ
ครับ ใช่และไปเอ็กซเรย์ดูนะว่าในพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความคิดแตกต่างกันเยอะนะมีหลายกลุ่มทีเดียวเขาบอกมี
ครับ ครับ
3-4 กลุ่มเลยนะ
ใช่ครับ
ที่บอกว่าเพื่อไทยควรจะเอาอย่างไรดี กับการร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลกลุ่มแรกเป็นไงครับ
ครับ กลุ่มแรกนี่ hardcore เลยบอกว่าให้พรรคเนี่ยเปิดเกมเจรจาตั้งรัฐบาลไปเลย
ครับ คือแข่งเลย
แบบใครอยู่ใครไปเลย
ใครแข่งเลยแล้วไปโหวตกันในสภา
นะฮะ ครับ ใช่ครับ
นะครับ กลุ่มที่สองนะครับ
กลุ่มที่ 2บอกว่าเสนอให้ใช้วิธีนิ่ง นะฮะรอสถานการณ์เปลี่ยนนะฮะเรื่องของคดีหุ้นไอทีวีนะครับแล้วค่อยตลบหลัง
ครับ คือรอส้มหล่น
นะครับ หลอส้มหล่น
รอส้มหล่นกลุ่มที่สามนะครับ
ครับทางกลุ่มที่3เนี่ยบอกว่าเสนอให้ร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลไปก่อนไม่ต้องฝืนกระแส
ครับ
และขอให้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หันมายกเครื่องการทำงานและการขับเคลื่อนพรรคทั้งระบบนะครับ
ครับ ก่อนจะไปบอกว่ากลุ่มใครเป็นใครในกลุ่มไหนประมาณนี้ที่วิเคราะห์กันเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ผมว่าตอนนี้ เพื่อไทยเลือกแนวทางที่สอง
ครับนิ่งไว้ก่อน
นิ่งไว้ก่อน
รอส้มหล่น
แล้วพี่ก๊อฟไปดูนะใครอยู่ในกลุ่มแรกกลุ่ม2กลุ่ม3ของเพื่อไทยนะครับ
ครับ ครับ
กลุ่มแรกนะครับโดยการนำของใครบ้างครับไปดูนะครับ
กลุ่มบ้านใหญ่
บ้านใหญ่
คุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับเจ๊แดงนะครับแล้วก็คุณหมอชลน่านอันนี้ก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่ตั้งรัฐบาลแข่งเลยนะครับ
กลุ่มที่สองนะครับ
กลุ่มที่2นี่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับกลุ่มนักคิดนักยุทธศาสตร์ทั้งหลายนะครับคุณภูมิธรรมนะฮะคุณ
มีคุณนุ้งนิ้งอยู่ในนี้ด้วย
มีคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ในนี้ด้วยครับ
แปลว่าพวกนี้รอส้มหล่น
ครับ
นะครับกลุ่มที่สามนะครับที่บอกเข้าร่วมเลย
กลุ่มที่ 3 นี่ ให้ร่วมรัฐบาลไปก่อนแล้วปรับกลยุทธ์อันนี้
ก็ อันนี้กลุ่มนักต่อสู้เดือนตุลา
ครับ ครับผม
ซึ่งเขาจะแนวทางเดียวกับก้าวไกล
ใช่ครับ
นะครับแต่แนวคิดกลุ่มแรกกลุ่ม2กลุ่ม3อยู่ที่3คนหลังนะครับตัดสินใจนะครับ3คนหลังตัดสินใจ
ครับ ว่าจะเอาแบบไหน
ว่าจะเอาแบบไหนแต่อันหนึ่งนะครับพี่กอฟต้องบอกว่า
ครับ
จะเอาด้วยไม่เอาด้วยอย่างไรจะสนับสนุนพิธาอย่างไรแต่เรื่องประธานสภายอมไม่ได้ยกแรก
ยอมไม่ได้ใช่ครับ
ที่เปิดสภามาประธานสภายอมไม่ได้นะครับก้าวไกลก็ไม่ยอมใช่ไหม
ใช่ครับไม่ยอมอ้างประเพณีที่พรรคการเมืองที่ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งในสภาจะได้รับตำแหน่งประธานสภาไปด้วย
ครับ อันนี้ไม่จริงเสมอไป
นะฮะ ไม่จริงเสมอไปใช่ครับ
คราวที่แล้วเนี่ย พรรคที่ได้อันดับหนึ่งคือ
จริงๆคือเพื่อไทยเลยครับ
เพื่อไทยอันดับสองคือพลังประชารัฐแล้วประชาธิปัตย์ได้อันดับสี่นะ
พลังประชารัฐ ครับ
แต่ได้เป็นประธานสภา
ใช่เป็นประธานสภา
นะครับ
ไม่ใช่อันดับ3ด้วยนะฮะ
ไม่ใช่อันดับสามนะอันดับสี่เพื่อไทยแล้วฮะ
ครับ บอกว่าทุกสมัยประธานสภาจะมาจากการเลือกของสสในสภาไม่ใช่พรรคใดพรรคหนึ่งเป็นผู้เลือก
โอเค
นะฮะ
นี่เห็นไหม ทำไมเพื่อไทยจึงไม่ยอมเก้าอี้ประธานสภาไม่ถอยเลยนะ
ครับ
พี่ก๊อฟวิเคราะห์ว่าไง
เขาก็มองอย่างนี้ครับบอกว่าคือถึงแม้จะไม่นำเรื่องประธานสภามาคุยในที่ประชุม8พรรคเนี่ย
ครับ
แต่มันไม่ได้จบเพราะว่าจะมีการไปเจรจากันอีกแล้วก็ที่บอกว่าจะจบเดือนมิถุนาเนี่ยก็ดูแล้วอาจจะยาก
ไม่จบ ใช่ อาจจะยาก
นะครับเพราะว่าความจำเป็นมันยังไม่ใช่แต่ว่าการบอกว่าไม่ใช่โควต้าของพรรคการเมืองใดนี่แสดงว่าไม่มีใครยอมถอยนะฮะ
ครับ ไม่
<laughs> ถูกไหมฮะ
มีเลยเพราะไม่อยู่ใน MOU ไง
ใช่ครับ
MOU เขาพูดเรื่องตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีอย่างเดียว
ครับ ครับ
และเขาไม่แตะเรื่อง112ใช่ไหม
ใช่ครับ
MOU นะครับแม้ว่าสองพรรคนี้ฮะบอกว่า กำลังจะยุติแล้ว
ครับ
นะกำลังจะยุตินะครับไม่ว่าจะเป็นคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะ
ครับ
ออกมาพูดกำลังจะได้ข้อสรุป
ครับ
หรือว่าคุณชลน่านศรีแก้วก็บอกใกล้ได้ข้อสรุปแล้วเหมือนกับมีคุณชลน่านถึงขนาดบอกว่ามีข้อสรุปแล้ว
ครับ ครับ
นะแต่ ยังไม่ตกลงเรื่องคนเนี่ยนะ ไปฟังเสียงของทั้งคุณชัยธวัฒน์และคุณชลน่านกันครับ
ครับ
ทางผมเองตั้งเป้าไว้ว่าไม่ควรจะเกินกลางเดือนมิถุนายนนะครับควรจะได้ข้อยุติ คือทั้งเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลเราก็มีเหตุผล นะครับของแต่ละพรรคเองแต่ว่าเราคิดว่าการพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับในการทำงานร่วมกันคงจะสามารถหาข้อยุติได้จริงอย่างคิดว่า2 สัปดาห์นะครับน่าจะไม่ควรจะเกินนั้น
เพื่อไทยยังไม่ลงลึกถึง การ ระบุตัวบุคคลที่จะมาเป็นนะครับ เพราะว่า จากการหารือครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 30 ของคณะการเจรจาระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเขามีข้อสรุปค่อนข้างชัดละ ว่าการเจรจาเรื่องประธานสภาเนี่ย สองพรรคมีความเห็นร่วมกันว่าตำแหน่งประธานสภาเนี่ย เมื่อพิจารณาออกมาได้แล้วจะต้องยึดถือว่า ตำแหน่งนี้ไม่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการจัดตั้งรัฐบาลไม่ว่ามุมไหนนะครับ หมายว่าเมื่อตัดสินแล้วเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลก็สามารถดำเนินการต่อไปได้โดยไม่มีข้อขัดแย้งอันนี้เป็นเป้าหมายสูงสุดก่อนนะครับ
ฟังสองพรรคนะฮะที่กำลังแย่งชิงกันต้องใช้คำนี้นะ
ครับ
แย่งชิงกันเรื่องประธานสภาแล้วเนี่ยพี่กอล์ฟช่วยแปลไทยเป็นไทยหน่อยสิว่าเขาตกลงกันได้หรือไม่ได้
แปลไทยเป็นไทยคือตกลงกันไม่ได้ฮะ
ตกลงไม่ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าตกลงกันได้บอกแล้วเป็นของพรรคไหนถูกไหม
ฮะ แล้วฟังจากคุณหมอชลน่านเนี่ยจริงๆแล้วก็คือชิงความได้เปรียบอยู่ตลอดเลยนะอย่างเช่นบอกว่าตอนนี้เนี่ยจะเอาไม่เอาตำแหน่งประธานสภามาสร้างความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนได้ก็จะไม่กระทบการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเงี้ย
ครับ ถูก ถูก ก็คือไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน
ถ้าเผื่อตัวเองได้ก็อย่ามาโวยนะใกล้ๆกัน
อย่ามาโวยถูกแต่ตำแหน่งประธานสภานี่สำคัญนะ
ครับใช่ครับ
เพราะตำแหน่งประธานสภาเนี่ยจะเป็นกำหนดวาระ โดยเฉพาะนะตอนเลือกนายกรัฐมนตรีพี่กอฟตอนเลือกนายกรัฐมนตรีเกิด
ใช่ครับ
กรณีที่นี่ผมสมมุตินะ
ครับ
อย่าเพิ่งแบบว่าเอาจริงเอาจังเอาสมมุติหรือห้ามสมมุติสมมุติหน่อยนะ
ครับ สมมุติได้ครับ
สมมุติหน่อยนะว่ากรณีที่เสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีตาม MOU แล้ว
ครับ
นะและโหวตกัน เลยนะ
ครับ
โหวตกันแล้วได้ไม่ถึง376รวมเสียงสวด้วย
ครับ
มันจะทำยังไง มันอยู่ที่ประธานน่ะว่า
ครับว่าจะ
ให้เปิดโหวตต่อไหม หรือพักการประชุมไป คุยกันก่อน
ครับ ครับ
ถ้าโหวตต่อ ก็คงบอกว่าชื่อคุณพิธาไม่ผ่านแล้ว เสนอชื่ออื่นไหม ประธานสภาเป็นคนนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหรือจะเสนอคนเดิมอีกที
ก็ได้
มันก็ได้ใช่ไหมฮะ
ก็อยู่ที่เทคนิคของประธานสภา
ครับ